เหตุประท้วงที่เมียนมาก็ได้เห็นการรวมพลังของประชาชนหลากหลายกลุ่มหลากหลายชาติพันธุ์ที่เดินหน้าเพื่อประท้วงกองทัพหลังจากที่เกิดการรัฐประหารขึ้นนะคะท่าทีจากนานาชาติก็ดูเหมือนจะเริ่มเข้มข้นมากขึ้นเช่นเดียวกันหลังจากที่ผู้นำนิวซีแลนด์ได้ประกาศระงับความสัมพันธ์ทางการเมืองและการทหารกับกองทัพเมียนมาไปแล้วล่าสุดทางผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีโจไบเดนก็เตรียมที่จะลงนามในคำสั่งเพื่อคว่ำบาตรกองทัพเมียนมาอาจจะมีคำถามนะคะว่าแล้วการคว่ำบาตรโดยรัฐบาลสหรัฐจะยิ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนหรือไม่แทนที่จะไปกดดันกองทัพและทหารระดับสูงของเมียนมาติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐ
Thank you for being here on short notice.
ลงนามในคำสั่งพิเศษของประธานาธิบดีเดินหน้ามาตรการคว่ำบาตรกองทัพเมียน
I'm going to be very brief. As you know, the assault on Burma's transition to democracy remains.
มา หลังเหตุรัฐประหารจับกุมองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมาและนักการเมืองระดับสูง
So today, I'm announcing a series of actions that we're taking to begin imposing consequences on the leaders of the coup. The U.S. government is taking steps to prevent the generals from improperly having access to the $1 billion in Burmese government funds held in the United States. And today, I've approved a new executive order, <coughs> excuse me, a new executive order enabling us to immediately sanction the military leaders who directed the coup, their business interests, as well as close family members.
มาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐครอบคลุมตั้งแต่กีดกันไม่ให้กองทัพเข้าถึงกองทุนรัฐบาลเมียนมามูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คว่ำบาตรธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกองทัพและครอบครัวซึ่งยังไม่มีการประกาศรายละเอียด และเตรียมใช้มาตรการควบคุมการส่งออกและอายัดทรัพย์สินของสหรัฐที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลเมียนมา
မိမိတို့ ကျရာ ကဏ္ဍ အလိုက် ဆောင်ရွက် ဖို့အတွက် တာဝန်ပေးအပ်
ไบเดนย้ำว่ามาตรการดังกล่าวจะไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนเมียนมาเพราะการสนับสนุนด้านสาธารณสุขและภาคประชาสังคมยังคงอยู่ ผู้เชี่ยวชาญด้านเมียนมามองว่าท่าทีของสหรัฐเป็นไปตามนโยบายของประเทศ
ของสหรัฐอะไรที่มันเป็นเขาเรียกอะไรอะเงินงบประมาณแผ่นดินของสหรัฐเนี่ยมันต้องระงับอยู่แล้วเนื่องจากว่ามันเป็นกฎหมายอะค่ะ ทีนี้ถามว่าจะกระทบกับประชาชนไหมมันก็ต้องดูว่ามีอะไรบ้างที่เขาระงับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับประชาชนยกตัวอย่างเช่น เขาบอกว่าเขาจะไม่ระงับประเด็นเรื่องสาธารณสุขใช่ไหมคะสมมุติว่ามีเรื่องวัคซีนเรื่องอะไรพวกนี้เขาจะไม่ระงับก็จะไม่กระทบ ดังนั้นอันนี้ก็อาจจะไม่เป็นไร แต่ส่วนที่จะน่าเป็นห่วงเนี่ยก็คือว่า มันจะมีโครงการความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจไหมอันนี้คงต้องไปดูในรายละเอียดนะคะ
ข้อมูลการลงทุนจากต่างประเทศในเมียนมา สหรัฐไม่ได้เป็นประเทศอันดับต้นๆที่ลงทุนในเมียนมา เฉพาะการลงทุนจาก 5 ประเทศและเขตปกครอง ได้แก่สิงคโปร์ จีน ฮ่องกง ไทย และเกาหลีใต้ มีมูลค่าการลงทุนราว 80% ของการลงทุนจากต่างประเทศ นี่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่สหรัฐเดินเกมเจรจากับชาติพันธมิตรและอาเซียน เพื่อกดดันกองทัพเมียนมา มีรายงานว่าแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ พูดคุยทางโทรศัพท์กับรัฐมนตรีต่างประเทศญี่ปุ่น เพื่อหารือความร่วมมือชาติพันธมิตร ต่อกรณีรัฐประหารเมียนมา เน็ตไพรซ์ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ แถลงวันนี้ว่านอกจากมาตรการต่างๆ
Arabia
ที่สหรัฐเตรียมเดินหน้า
to defend itself
เพื่อกดดันกองทัพเมียนมา
against threats to its territory.
สหรัฐเตรียมจับมือกับสิงคโปร์ และญี่ปุ่น
It is all part and parcel
รวมทั้งประเทศในอินโด
of a strategy to ensure that
แปซิฟิก เพื่อพิจารณามาตรการกดดันกองทัพ
those responsible for this coup,
เมียนมา
those
ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองเมียนมา มองว่ามาตรการเหล่านี้อาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชน
ตัวเลขของการลงทุนเฉพาะอันนี้เนี่ย นะคะก็คือประเทศที่เยอะสุดเนี่ยก็คือประเทศอย่างเช่นสิงคโปร์อะไรเงี้ย ดังนั้นมันก็จะส่งผลแน่ๆกับเมียนมานะคะแล้วก็แง่นี้เนี่ยมันก็ จะทำ เมียนมาเองเนี่ยได้รับผลกระทบ แต่ว่าถามว่ามันจะกระทบกับประชาชนขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะมีผลอยู่นะคะเขาก็อาจจะรู้สึกว่าก็มันเป็น consequence คือบางคนบอกว่าถ้าทำอย่างนั้นคนก็จะได้รับผลกระทบคนที่ทำงานอยู่ในพม่าจะได้รับผลกระทบจะไม่แต่ว่ามันก็โดยส่วนตัวก็คิดว่า รูปแบบของการคว่ำบาตรมันก็เป็น option แบบนี้
นักวิเคราะห์หลายคนเห็นตรงกันว่าการเดินหน้ามาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐ อาจจะยังไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อกองทัพเมียนมา เพราะการลงทุนจากต่างประเทศในเมียนมาเกือบ 40% มาจากจีน ที่ยังคงรักษาท่าทีต่อการรัฐประหารในเมียนมา ชลันทร โยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน